กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่
และสวัสดีนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่านค่ะ เมย์คะเรามานับถอยหลังเลยดีกว่า
สิบ
สิบ
เก้าแปดเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
เก้าแปด เจ็ดหก ฮะ
นับอย่างนี้มันเหมือนจะหมดเวลาเลยนะคะ
เอ้าก็ใช่ไง มันหมดเวลาแห่งการรอคอยแล้ว เพราะว่าตอนนี้นะคะนิวตื่นเต้นมาก อยากจะให้ถึงงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกเร็วๆมากๆ
อ๋อ
เพราะว่าน้องๆหนึ่งล้านคนเนี่ยจะมารวมตัวกันเลยนะ
โอ้โห ไม่ใช่แค่นิวที่ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเมย์เองก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ตั้งตารอคอยมาตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ แล้วคิดดูสิคะว่าน้องๆเด็กดีวีสตาร์เนี่ยที่เขาหมั่นฝึกฝนอบรมตนเองตลอดทั้งโครงการ จะตื่นเต้นกว่าเราแค่ไหน
อืม
แล้ววันนี้ค่ะเพื่อการเกาะกระแส
อืม
Change the World นะคะ เราก็เลยจะมาขอโทรไปหาคุณครู แล้วก็น้องๆเด็กดีวีสตาร์กันว่าตอนนี้บรรยากาศการเตรียมตัวเนี่ยคึกคักขนาดไหนแล้ว
ได
เริ่มจากโรงเรียนแรกกันก่อนเลยค่ะ
้เลย โรงเรียนแรกนะคะ เป็นโรงเรียนที่อยู่ในกรุงเทพค่ะ ว่าแล้วนิวว่าเราก็ไปคุยกับคุณครูกันเลยดีกว่าเนาะ
โอเค
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณครูจุ๋มนะคะ หรือว่าคุณครูจารุวรรณบุ่งวิเศษ จากโรงเรียนวัดศรีบุญเรืองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะน้องเมย์น้อง
สวัสดีค่ะ
ะ
นิว
ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอถามก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
ว่าบรรยากาศเด็กๆนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองรวมถึงตัวคุณครูเองด้วยเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
โอ้โหตอนนี้แบบเรียกว่าเขาดาวค่ะนับถอยหลังวินาทีต่อ
อ๋อเหมือนเราเลย
ค่ะ
วินาทีเด็กๆ alert มากเลยค่ะไม่ใช่เด็กๆ
ค่ะแล้ว
alert อย่างเดียวทั้งผู้ปกครองทั้งวีไกด์อะค่ะก็ alert แต่แล้วตอนนี้ที่โรงเรียนจะไม่ทักทายกันภาษาไทยแล้วค่ะเจอกันก็อะไรนะต้าเจี้ยฮาวแล้วก็อะไรคุณนิจิวะ
อ๋อ
อ้อยอีอะไรกันนี้แบบทั้งโรงเรียน
โอ้โห เพลินเนาะ
อื
ค่ะ
มถ้าอย่างนั้นนะคะสุดท้ายค่ะ ฝากคุณครูค่ะ เชิญชวนคณะคุณครูนะคะ แล้วก็น้องๆเด็กดีวีสตาร์นะคะ ให้มาวันที่ สิบเอ็ด วันนี้ค่ะ บอกทุกคนเลยค่ะว่าทำไมเราถึงจะต้องมา Change the World กันค่ะ
โอกาสนี้แบบว่ารวมสิ่งมหัศจรรย์สำหรับเด็กรวมสิ่งมหัศจรรย์สำหรับคุณพ่อคุณแม่รวมสิ่งมหัศจรรย์สำหรับคุณครูในงานนี้งานเดียวค่ะเรียกว่า มาเที่ยววัดพระธรรมกายวันเดียวเหมือนได้เที่ยวทั่วโลก
โอ้โห
อืม
ที่สำคัญนะคะใครที่ยังไม่ได้ซักซ้อมความพร้อมทางด้านร่างกายนะคะต้อง
ค่ะ
fit and firm กันมาให้ดีแล้วค่ะดังนั้น
ค่ะ อืม
ทั้งร่างกายพร้อมจิตใจพร้อมโอ้โหแน่นอนวันนั้นเราไม่พลาด นิทรรศการแม้แต่จุดเดียวอะค่ะได้กำไรกว่าคนอื่นนะคะถ้ากายพร้อมค่ะ
อืมขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ
ค่ะโห ค่ะ
ที่วันนี้ให้เทคนิคทั้งบูทั้งบุญเลยแล้วก็เจอ
ใช่
ใช่ค่ะ
กันวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ
ค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
มากเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาถึงโรงเรียนถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะนิว โรงเรียนนี้นะคะคือโรงเรียนวัดหนองหมูใต้จังหวัดสระบุรีค่ะ จะมาดูกันค่ะว่าน้องๆโรงเรียนนี้เนี่ย
อืม
alert เบิกบานกันไปถึงไหนแล้ว
ได้เลย
สวัสดีค่ะคุณครูปราณี
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณครูคะ
ไม่ค่อย
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศของเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครอง
อ๋อเด็กตื่นเต้นมากเลยค่ะไม่นึกเลยว่าโรงเรียน
ค่ะ
เด็กจะถามบอกคุณครูV-Star เหลืออีกแค่ห้าวัน
ใช่แล้ว
อืม
อย่างนี้มีการเตรียมตัวยังไง
เราก็เลยแกล้งถามว่าห้าวันทำอะไรล่ะลูก
ค่ะ
อ้าวคุณครูวันที่สิบเอ็ดไงรวมพลังเนี่ยครั้งนี้ล้านคนนะ
ค่ะ
อื
เออรู้สึกว่าเขาตื่นเต้น
ม
ค่ะ อย่างนี้ทางโรงเรียนมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
แล้วก็ อ๋อเตรียมตัวก็คือทำหนังสือแจ้งให้ผู้ปกครองทราบนะคะ
อืมแล้วอย่าง
แล้วก็ค่ะอย่างเมื่อเช้าเนี้ยออมบุญจะเห็นได้ชัดเลยทุกครั้งนะคะจะได้แค่จำนวนเท่าจำนวนนักเรียนแต่ครั้งนี้จะได้เพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะนำเงินไปเป็นค่ารถนะคะ
เรียกได้ว่าตอนนี้เตรียมตัวกันมาอย่างดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหรือยังคะคุณครูคะธันวาคมนี้
ค่ะ อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อืมค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาถึงโรงเรียนถัดไปกันบ้างดีกว่านะคะโรงเรียนนี้เนี่ยได้ข้อมูลมาเลยว่าเขามากันถึงหกคันรถบัสทีเดียวนะ
ค่ะ อือหื อ
เพราะว่ามาตั้งแต่อนุบาลนะคะ จนถึงชั้นมสามกันเลย แล้วก็เขาบอกเลยนะคะว่าไม่ต้องห่วงว่าน้องๆอนุบาลมาเนี่ยจะหลงทาง หรือว่าจะซุกซน เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเขาฝึกฝนให้น้องๆเรียบร้อยกันเลยทีเดียวแล้วก็เตรียมตัวกันมาอย่างดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปถามคุณครูกันดีกว่าค่ะ คุณครูนวลเนตรกวะยาวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนสนิทวิทยาจังหวัดอ่างทองค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะทั้งน้องๆ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ปกครองที่จะมาร่วมงานในวันที่ สิบเอ็ด นี้ค่ะ
อ๋อ ที่โรงเรียนเนี่ย alert เบิกบานมากเลยค่ะ นักเรียนตื่นเต้น ทุกๆวันเลยจะมาขอคุณครูขาหนูขอไปด้วยหนูขอไปด้วย เพราะว่าเราต้องคัดเลือกของพี่เนี่ยนะคะ บรรยากาศเอ่อการไปที่เอ่อชมรมพุทธหรือว่าวัดธรรมกายเนี่ย พี่เหมือนว่า ขณะนี้เราเป็นนักฟุตบอลเรากำลังจะไปร่วมกันเตะฟุตบอลโลก
โอ้โห
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยอยากเป็นดาว อยากเป็นดาวที่จะไปส่องในวันนั้นด้วยในวันที่สิบเอ็ดด้วย ผู้ปกครองก็อยากไปมากเลยพี่ก็คัดเลือกไปได้แค่สี่สิบท่านเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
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 โอ้ยยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณครูมากเลยค่ะ
ค่ะเจอ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กันนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห พูดแล้วเครื่องก็กำลังร้อน มาต่อที่โรงเรียนต่อไปเลยดีกว่าเมย์เดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณครูทองลิ้มกันนะคะ
อ่า อ่ะ
ว่าตอนนี้น้องๆมีการเตรียมความพร้อมไปถึงไหนกันแล้ว สวัสดีค่ะคุณครูทองลิ้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างบ้างคะตอนนี้เตรียมตัวกันไปถึงไหนแล้วคะกับทางโรงเรียน
อ๋อ ที่โรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัยนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้เราก็
ค่ะ
เตรียมความพร้อมนักเรียนV-Starทุกคนพร้อมแล้วค่ะกำลัง จัดแบ่งกลุ่มนักเรียน เราเราไปทั้งหมดสี่คันรถนะคะ
ค่ะ
ก็กำลังแบ่งกลุ่มกันว่าใครจะอยู่รถคันไหนบ้าง
มีน้องๆไป
แล้วก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เรา ฟิตซ้อมร้องเพลง Change the World กันค่ะ
อ๋อ นี
อ๋อ
่
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอบคุณคุณครูมากๆเลยนะคะเดี๋ยว
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเรามาที่โรงเรียนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะโรงเรียนนี้นะคะ
อืม
โรงเรียนอนุบาล ขานุวรรักษ์สบุรีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ขานุ
เดี๋ยวไปพูดคุยกับผู้อำนวยการสมชายปัญญาสุขกันเลยค่ะสวัสดีค่
วงเวียนเราเลาะในในกำแพงเพชรก็จะมา
ค่ะ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค
ะ
ะ
รับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศของที่โรงเรียนมีความพร้อมและคึกคักขนาดไหนแล้วคะ
อ๋อตอนนี้แหละครับก็ให้น้องๆV-Star ฝึกร้องเพลงนะครับ
ก็เห็นว่าทีมนี้เออโรงเรียนนี้มีการส่งเด็กทั้งหมดกี่ทีมคะ
หนึ่งทีมครับส่งเข้าเข้าเข้าร่วมหนึ่งทีม
ค่ะ
อืม แต่ว่าไปเชิญชวนโรงเรียนอื่นมาด้วย
พอดีมีแบบเพื่อนผู้บริหารแล้วก็ คณะครูที่เขาสนใจนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็บอกว่าเราเอาสิ่งเอาสิ่งดีๆ ไปให้เด็กเราให้โรงเรียนเราให้ชุมชนของเราเนี่ยที่เท่าที่ทำในผู้ปกครองเขาพอใจนะว่า เด็กนักเรียนน่ะฝึกปฏิบัติได้ดีขึ้นเขาตื่นแต่เช้ากลับพ่อกลับแม่อะไรเนี่ยแค่นี้เราก็ ปลื้มใจแล้วครับ
อยากให้ท่านผอค่ะ ร่วมเชิญชวนนะคะ โรงเรียนต่างๆทั่วประเทศเลย ให้มาร่วมงานวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้กันเยอะๆเลยค่ะ
ก็ก็อยากเชิญชวนนะครับโรงเรียนมีโอกาสนะครับที่จะได้โอกาสให้เด็กนักเรียนมาร่วมV-Star ครั้งที่ห้าครับเพราะว่ามีโอกาสได้มาพบกับเพื่อน ผู้นำความดีด้วยกัน เด็กทุกคนเขาก็จะภูมิใจแล้วก็จะมีประสบการณ์ ดีๆนะครับ ติดตัวเขา แล้วเขาก็จะเป็นผู้นำความดี ให้น้องๆในรุ่นต่อๆไปนะครับ
ค่ะโหยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ท่านผอสมชายมากๆเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
มากันถึงโรงเรียนนี้เลยดีกว่าค่ะ เราจะล่องใต้ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะไปคุยกับเอ่อท่านผู้อำนวยการจิราพรโสดโยมนะคะ
นี่นิดนึงนิดนึง
จากโรงเรียนยุวศึกษากัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอืมเห็นว่ามีการเตรียมตัวอย่างมากในเรื่องของการซ้อมร้องเพลงเป็นยังไงคะ
เราก็เปิดเทปให้แยกไปคนละคันเนี่ยนะคะแต่ละคันก็
ค่ะ
ค่ะ
รับผิดชอบไปพอดีโรงเรียน เอานักเรียนไปสี่คันรถเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เออค่ะแล้วก็ให้ครูรับผิดชอบไปแต่ละคันรถไปซ้อมแต่ละคันแล้วก็ค่อยมารวมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
ก็เด็กสนุกสนานนะคะเบิกบาน นะคะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ได้ข่าวมาค่ะว่าทางโรงเรียนนะคะ ได้มีการชักชวนโรงเรียนเครือข่ายให้มาร่วมงานได้ถึงสามคันรถเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
อ๋อพอดีก็มีโรงเรียนเครือข่ายนะคะที่เราต้องดูแลอยู่เป็นโรงเรียนใหม่ด้วยนะคะเราก็ไปช่วยเหลือ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะในการที่เราประชุมผู้ปกครองฝึกฝึกซ้อมให้นักเรียนในการนั่งสมาธิในการทำโค้ชทำอะไรแบบนี้นะคะเอ่อเด็กก็สนุกนะคะก็ได้เป็นเป็นผลที่ตอบรับอย่างดีสำหรับผู้ปกครองนะคะแล้วก็ผอ.ก็ให้ความเห็นชอบด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะฝากให้ท่านผอค่ะช่วยเชิญชวนโรงเรียนต่างๆ แล้วก็น้องๆเด็กดีวีสตาร์จากทั่วประเทศนะคะ มาเจอกันวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆโรงนะคะให้ให้ช่วยกันสนับสนุนนะคะในโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกร่วมกันที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะคะค่ะค่ะร่วมกัน
ค่ะ
Change the World
ค่ะ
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 ขอบคุณท่านผอมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดเรามาเจอกันนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เป็นยังไง
อืมผอบอกว่าเราต้องมาร่วมมือกันเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ด้วยการ Change the world
ใช่ ถึงแม้ว่าการเดินทางอาจจะมาลำบาก แต่ว่าก็ไม่ใช่อุปสรรคในการที่จะทำความดีอย่างที่นิวบอกและแถมท่านผอเอง
อืม ใช่
แล้วก็น้องๆทุกคนในโรงเรียนก็ยังมีน้ำใจไปช่วยเหลือโรงเรียนอื่นด้วยนะ
อืม ใช่ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ซึ่งเมย์เชื่อว่าเด็กดีวีสตาร์กว่า หนึ่ง ล้านคนที่จะมารวมตัวกันก็คงจะใจจดใจจ่อแล้วก็เตรียมความพร้อมกันมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ เพื่อวันนั้นจะมาบันทึกภาพประวัติศาสตร์สำคัญนะคะ ในการรวมพลังของชาวพุทธ และการเผยแผ่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปทั่วโลกอีกด้วยละค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มากันให้ได้ หนึ่ง ล้านคนหรือว่าจะทะลุ หนึ่ง ล้านคนไปเลยก็ได้นะ
ใช่
ในงานวันรวมพลังเด็กดี V-Star ค่ะ ซึ่งงานครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นครั้งที่ ห้า แล้วณวัดพระธรรมกายนั่นเองนะคะ ยังไงก็อาจจะได้เจอกับเราสองคนด้วยเนาะแต่ว่าวันนี้ค่ะเวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วค่ะ
ใช่
พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ของขวัญวันนี้ต้องบอกว่าเยอะมากเลยนะครับเฉพาะจักรยาน สองล้อปั่นไปโรงเรียนนะครับยี่สิบคัน ว้าว และตุ๊กตุนตุ๊กตาของดื่มของกินร่วมแสนชิ้น ว้าว นะครับก็ต้องบอกว่า น้องๆเด็กดีวีสตาร์ที่มาจากภาคอีสานไม่ต้องห่วงเลยครับนอกจากจะได้อยู่ชั้นสองอากาศเย็นสบายแล้วนะครับพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีจากภาคนครหลวงหนึ่งจะดูแลอย่างดีเลย อย่างดีที่สุด ดีที่สุดของเพียบที่จะแจกนะครับก็มาเจอกันนะครับในวันที่สิบเอ็ดธันวานี้นะครับ V-Star Change the World V-Star Change the World
The only one channel.